เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวย บรรยากาศก็ดีครับโปร่งโล่งสบายไม่แออัดไม่อึดอัดด้านหน้าติดถนนคอนกรีตในหมู่บ้านถนนดีครับ เดินทางสะดวกรถสวนกันได้สบาย ต้นไม้เยอะร่มรื่นข้างๆก็เป็นพื้นที่ว่างครับไม่อึดอัด มีบ้านเลขที่พร้อมครับน้ำไฟสะดวกพร้อมอยู่ราคาไม่แพงด้วยครับบ้านสวยๆครับขายเพียง 590,000 บาทเท่านั้นเองราคานี้สามารถต่อรองได้ด้วย จากเดิมขายอยู่ 890,000 ครับตอนนี้ลดราคาเหลือ 590,000 ครับซื้อตอนนี้คุ้มค่าแน่นอนลดไป 300,000 เลยครับ เปิดร้านค้าร้านขายของก็ได้มีเพื่อนบ้านมีแหล่งชุมชนน้ำไฟสะดวกครับน้ำไฟ ของหลวงนะครับน้ำไฟหลวง มีบริการเก็บขยะจากเทศบาล มีกล้องวงจรปิดให้ด้วยนะครับบ้านเลขที่พร้อมการเดินทางก็สะดวกครับใกล้ตลาดร้านค้าใกล้ห้างร้านใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพียบเลยครับใกล้โลตัสน้อยใกล้เซเว่น ภายในตัวบ้านสภาพดี สวยสะอาดนะครับเข้าอยู่ได้เลย มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจนประตูรั้วทำอย่างดี เป็นบ้านจริงนะครับบ้านปูนสร้างจริงไม่ใช่บ้านน็อคดาวน์ครับโครงสร้างแข็งแรง ต่อเติมด้านหลังให้พร้อมครับใช้วัสดุอย่างดี ไม่เคยน้ำท่วมนะครับแถวนี้ นะครับไม่ เคยน้ำท่วม ไม่มีประวัติ เรื่องที่ดินมีปัญหากับเจ้าอื่นไม่มีนะครับประวัติดีแล้วไม่มีคนเจ็บป่วยในบ้านด้วยบ้านยังใหม่ครับเพิ่งสร้างได้แค่4 ปีเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับทางเราเพียงมาชี้เป้าซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงแปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วราคาสุดคุ้มสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ